วันนี้ผมขออนุญาตนำเรื่องอีกแนวหนึ่งของการประยุกต์ใช้เครื่องเร่งอนุภาคครับที่เราได้ดำเนินการมาค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรตั้งแต่สมัยท่านอาจารย์ธีพัฒน์อาจารย์ดุษฎีเนี่ยครับก็เป็นผู้ร่วมบุกเบิกมาด้วยกัน แล้วก็ทีนี้ก็เลยอยากจะนำมาสรุปให้ถึงความก้าวหน้าที่ทำมาในรอบระยะ ท้ายๆนี้ว่าเรามีความคืบหน้าไปถึงไหนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมจริงๆแล้วนะฮะ ก็จะพบว่า อุตสาหกรรมที่ทำรายได้มียอด อุตสาหกรรมที่มีมูลค่าการตลาดสูงสุด3อันดับแรกเนี่ย ถัดจาก พวกรถยนต์เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็คืออัญมณีและเครื่องประดับ ในส่วนของอัญมณีและเครื่องประดับมีมูลค่าการตลาดที่สูงมากเราจะพบว่าแม้กระทั่งในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด อุตสาหกรรมอื่นหยุดหมดแต่ว่าอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับหยุดไม่ได้นะเพราะว่ามียอดสั่งซื้อเข้ามาตลอดเวลา จะพบว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมียอดเพิ่มขึ้นเกินกว่า 100% นะทั้ง ยอด จำหน่ายเพิ่มขึ้นมากกว่า 100% มีปีนี้ที่ยอดตกลงมาเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่มีเราตอนนี้เราขาดแคลนมากคือวัตถุดิบที่จะมาทำอัญมณีเครื่องประดับนะครับ อันนี้ในส่วนของวัตถุดิบ ที่ใช้ก็จะเป็นพวกอัญมณีประเภทต่างๆนะเป็นหลักนะครับ ซึ่งในงานที่เราทำเนี่ยนะครับเราก็เหมือนกับเป็นงานที่ครอบคลุมครบวงจร จริงๆทุกโจทย์นี่มาจากผู้ประกอบการว่าเขาก็มาแจ้งว่าโอเคตอนเนี้ย มีพลอยชนิดนี้ที่ตลาดกำลังต้องการ แล้วจากสีตรงนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาถามเราอันนี้จากตรงนั้นเราก็มาศึกษาดูว่าพลอยชนิดนี้มันคืออะไรแล้วก็มันการเกิดสีของมันเนี่ยเกิดขึ้นยังไงนะฮะ หลังจากนั้นก็ เราก็มาดูในเรื่องของเทคนิคของในเรื่องของ การนำไอออนมาใช้นะครับแล้วก็ มา พัฒนาเพื่อนำมาปรับปรุงคุณภาพของพลอยชนิดนั้น สุดท้ายแล้วก็ ต่อมาเราก็คือมันก็เหมือนก็ต้องมีการพัฒนาในส่วนของเครื่องเร่งอนุภาคไปด้วยเพื่อให้เหมาะสมกับ พลอยแต่ละชนิดนะครับแล้วก็ พอสมมติพอเราเปลี่ยนแปลงสีได้ตามที่เขาต้องการแล้วเนี่ยเขาก็จะถามอีกว่า หลังจากไปทำเป็นเครื่องประดับแล้วเนี่ย มันมีผลไหมเพราะว่าเนื่องจากการขึ้นรูปเครื่องประดับต้องเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิสูงประมาณ 700-800 องศานะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำเป็นต้นแบบ เครื่องประดับอีกเนี่ยครับแล้วก็นำเสนอผู้ประกอบการอันนี้มันก็จะวนลูปอย่างเงี้ยนะครับที่งานวิจัยที่ทำนะ <coughs> เป็นการทำแบบครบวงจรตั้งแต่ปรับปรุงคุณภาพเป็นการศึกษาเรื่องพลอยและจนถึงการนำมาทำเป็นเครื่องประดับนะครับ ซึ่งจริงๆพลอยมันก็มีเยอะมากนะครับพลอยที่เราเรียกว่าพลอยหรือ gemstone นะครับแต่สิ่งที่เรานำสิ่งที่มีมูลค่าการตลาดสูงสุดก็คือที่เขาเรียกว่าคอรันดัมคอรันดัมก็คืออลูมินาออกไซด์ซึ่งมี ธาตุให้สีเจือปนเช่นเป็นโครเมียมก็ให้สีแดงเป็นก็เรียกว่าเป็นทับทิมนะครับแล้วก็มีเหล็กกับไทเทเนียมคู่ธาตุก็ให้สีน้ำเงินเงี้ยก็เรียกว่าเป็น blue sapphire อันนี้ก็คือมีมูลค่าการตลาดสูงสุดจะพบว่าแม้กระทั่งเพชรเนี่ยบางครั้งยังราคาถูกกว่าพลอยทับทิมด้วยซ้ำไปนะฮะ เพราะว่ามันมีมูลค่าสูงจริง การเกิดสีก็คืออย่างที่เรียนนะครับก็มันก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ionic state ของธาตุในสีนะครับอันนี้ในเมืองไทยเราก็ยังมีพลอยอยู่เยอะเลยนะมันก็คืออยู่แถวแถวจันทบุรีตราดนะครับแล้วก็เราก็ไปดู แล้วก็ไป เข้าไปสำรวจเหมืองนะครับแล้วก็ ลองดูเขาก็ยังมีการทำเหมืองอยู่นะครับแล้วก็ได้ตัวอย่างพลอยมานะอันนี้ที่เขาก็ให้เรามาทดลองด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้คือเป็นส่วนที่เราได้มานะอันนี้ก็คือเราค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางผู้ประกอบการอัญมณีค่อนข้าง สูงเลยทีเดียวนะ อันนี้ถามว่า ruby กับ sapphire ที่ตลาดต้องการจริงๆหน้าตาเป็นยังไงนะ ก็คือมันจะมีอยู่แค่ limit อยู่แค่สี อยู่ไม่กี่สีเท่านั้นเองที่เขาต้องการนะครับนี่คือเป็น ของถ้าเป็นของทางพม่านี่ก็จะมีความต้องการสูงสุดก็ถือว่าเป็นพลอยที่มีคุณภาพสูงที่สุด ทับทิมที่มีคุณภาพสูงสุดนะแล้วก็มันของมีของพวกโมซัมบิกก็จะมีสีแคบๆเท่านี้อันนี้ถ้าเกิดสีมันจางไปหรือเข้มไปหรือมีการเหลือบของสีเช่นสีแดง ทับทิมมันมีเหลือบของน้ำตาลเข้ามาอย่างเงี้ยก็ราคาก็ตกหรือว่ามันก็ไม่มีคนซื้ออยู่ดีอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็คือถ้า ก็จะมีสีประมาณนี้ครับสี่ตัวนี้นะครับเป็น royal blue หรืออะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยครับถ้าสีที่มันมีการเหลือบน้ำเงินเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่มีคนซื้อนะเพราะว่ามันเขาถือว่าไม่ได้เป็นสีที่ธรรมชาติสูงในการขุดเหมืองแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีแค่ 3% เท่านั้นนะครับไม่เกิน 3% ที่เป็น สามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับได้เรียกว่า jewelry grade อีก 97% เนี่ยก็คือเก็บเข้าโกดังอย่างเดียวเลยนะฮะอันนั้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพลอยตอนนี้มันมีเยอะมากแต่ว่ามันไม่สามารถมาทำเครื่องประดับได้เพราะว่าสีมันไม่ได้นะเดี๋ยวผมให้ดูว่านิดนึงว่ามันเป็นยังไงนะอันนี้คือตัวอย่างพลอยนะครับอย่างกลุ่มแรก ของไทยเรานี่นะครับอย่างกลุ่ม dark blue อย่างเงี้ยครับก็คือสีมันเข้มมากเลยนะครับ มัน white core เนี่ยแม้กระทั่งเผาก็ยังไม่ได้เลยเพราะว่า สีขาวมันเผาแล้วมันก็ไม่แตกนะอันนี้ก็คือมีเป็นกลุ่ม dark core ก็มีก็คือตรงข้างในเนี่ยเป็นสีดำข้างนอกเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยจริงๆตัวเนื้อพลอยจะสวยมากเลยแต่ว่า ตัวข้างในมันเป็นสีที่เอามาใช้ไม่ได้นะอย่างกลุ่มโซนนิ่งนี่ก็พอที่จะมาปรับปรุงได้บ้างนะ ก็จะมาเผาพวกนี้นะครับแต่กลุ่มบนๆนี่ยากเลยอย่างกลุ่ม opaque นี่ก็พอเป็นไปได้เพราะเนื่องจาก opaque แต่ว่าสีมันค่อนข้างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเอามาเผาหรือเอามา ยิงไอออนนี่ก็พอเป็นไปได้นะกลุ่ม slightly zoning นี่ก็คือ สามารถที่จะนำมาใช้ได้ ส่วนที่เราคิดว่า ส่วนที่มันน่าจะมาปรับปรุงได้มากที่สุดก็คือกลุ่มที่มันมีสีเหลือบๆเล็กน้อยอะไรประมาณนี้ครับนี่ก็สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ได้นะ จริงๆการปรับปรุงคุณภาพเนี่ยคนไทยเราก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวเรื่องเอานำพลอยมาใช้ในการปรับปรุงคุณภาพนะครับก็จะมีทั้งการเผาเก่าคือเผาโดยไม่เติมสารเคมีมีการเผา ใหม่ มีการ diffusion มีการเติมสารเคมีในระหว่างการเผามีการฉายรังสีมีการอย่างเราก็นำเสนอเรื่องของการยิงไอออนนะครับซึ่งแต่ละแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับอย่างในเรื่องของการเผาเก่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นพลอยที่ มีคุณภาพสูงแล้วก็ได้รับการยอมรับในท้องตลาดเพราะว่า มันไม่มีการใส่สารอื่นเข้าไปเจือปนอาศัยความร้อนในการเผาให้มันเหมือนกับเข้าใกล้จุดหลอมเหลวแล้วมันก็จะจัดเรียงตัวกันใหม่เพราะฉะนั้นพลอยมันก็จะมีสีสวย มากเลยแล้วก็ได้คุณภาพตามท้องตลาดแต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะเหมือนกับ inclusion ที่อยู่ภายในมันจะเกิดการเบรกในขณะที่ ให้ความร้อนสูงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น evidence ว่าพลอยมันผ่านการเผาราคามันก็จะถูกลงนะครับ ก็คนไทยเราก็เก่งมากเลยครับอย่างมีรอยแตกเล็กๆเนี่ยเราก็พยายามซ่อมแซมโดยการใช้ แก้วใส่เข้าไปแล้วก็ขัดผิวให้เรียบอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เอามาใช้ในการปรับปรุงคุณภาพได้ มีหลังจากนั้นก็มีการ diffusion อย่างเป็นพวกไทเทเนียมอย่างเงี้ยเพื่อให้มันสีน้ำเงินแต่จะเห็นว่าการ diffuse ก็คือการอยู่ที่บริเวณผิวเท่านั้นนะครับเพราะจากการคำนวณที่อุณหภูมิ 1,800 องศาเนี่ยคอรันดัมเส้นผ่านศูนย์กลาง 6 มิลลิเมตร ไฮโดรเจนใช้เวลา diffuse 15 นาทีไทเทเนียมใช้เวลา diffuse 5 เดือนเหล็กและโครเมียมใช้เวลา diffuse 30,000 ปีเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะ diffuse พวกเหล็กหรือโครเมียมเข้าไปในสารในตัวพลอยนะครับเพื่อให้มันมีสีน้ำเงินตามที่ต้องการเขาเลยใช้ไทเทเนียมแล้วก็ให้มันค่อยๆ diffuse เข้าไป ซึ่งจะเห็นว่ากระบวนการนี้ใช้เวลา หลายเดือนเลยนะกว่าจะได้แต่ละเม็ดนะครับ แต่ก็มันก็เผอิญว่ามีคนที่เขา เผาพลอยแล้วก็ไปเจอถ่านแบตเตอรี่เนี่ยแล้วก็ มันปนเข้าไปในเตาเผาพลอยก็ปรากฏว่า ตัวเบริลเลียมเนี่ยมันใช้เวลาแค่1 ถึง 2 วันเท่านั้นแล้วก็จะ diffuse เข้าไปในพลอยได้ทั้งก้อนเพราะฉะนั้นสีมันก็เลยสวยงาม แต่ว่าก็ช่วงที่ผ่านมาก็คือได้รับไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากท้องตลาดเท่าไหร่นะ ก็มีการใช้เผาแก้วตะกั่วเนี่ยครับเพื่อพลอยที่มีรอยแตกเยอะก็ทำให้มันเปลี่ยนรูปร่างขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ครับแต่ก็จะเห็นว่ามีการแทรกของแก้วตะกั่วอยู่ในพลอยด้วยนะ อย่างของการฉายรังสีก็มีการนำ ฉายรังสีนี่ก็ได้รับการยอมรับสูงเนื่องจากว่ามันทำกับพลอยเนื้ออ่อนได้ดี เช่นพวกโทปาสเนี่ยครับทัวมาลีนเบริลแต่พอมาเป็นคอรันดัมปั๊บเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะ มันทำให้เหมือนเป็นลักษณะที่ออกสีเหลืองๆอะไรเงี้ยขึ้นมาเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นก็เลยก็ทางด้านนิวเคลียร์ก็เลยไม่ค่อยได้สำเร็จเท่าไหร่นะแต่ว่าทางเราก็เลยมาใช้ ion implantation นะครับซึ่ง ion implantation ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคในการโดบสารกึ่งตัวนำนะครับ เดิมทีเขาก็ใช้เป็นทำพวกเป็น process หลักของการพวกทำ CMOS แต่ในช่วงแรกเราก็เข้าไปดูในเรื่องของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะ แต่ก็ปรากฏว่า ส่วนใหญ่กระบวนการผลิตที่เกี่ยวกับไฮเทคโนโลยีเนี่ยมันจะอยู่ที่ต่างประเทศทั้งหมดเลยของไทยเราก็จะอยู่แค่เตรียมชิ้นงานเตรียมเวเฟอร์ให้พร้อมแล้วส่งไป โดบที่ต่างประเทศเสร็จแล้วก็โดบเสร็จก็เอานำกลับมาที่ประเทศไทยไทยเราก็ ของไทยเราก็มีหน้าที่แค่ตัดแล้วก็มาประกอบเข้าตัวเครื่อง จริง ๆ ถึงมีมูลค่าสูงก็จริง แต่ว่าถ้าหักลบจากส่วนที่เราต้องนำ ไปผลิตที่ต่างนำไปผลิตที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็จะเหลือกำไรน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำงานกับกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์มาสักพักหนึ่งแล้วเราก็เลยเปลี่ยนมาว่าเราก็มาลองทำในเรื่องของไอออน ลองทำในเรื่องของ gemstone ดูนะครับอันนี้คือเครื่อง ion implanter หลักๆ ก็จะมีส่วน ion source สำหรับการสร้างไอออนที่ต้องการ มีส่วน extraction เพื่อดึงไอออนที่ต้องการออกมานะครับมีส่วน materializer สำหรับการคัดเลือกชนิดของไอออนที่ต้องการ แล้วก็มีส่วน accelerator สำหรับ การเร่งนะครับ แล้วก็มี ทั้งหมดก็ต้องอยู่ในสุญญากาศเพื่อให้ ไอออนได้วิ่งไปได้นะฮะ ก็มีส่วนควบคุมนี่ ในส่วนกระบวนการจริง ๆ แล้วเนี่ย ion implantation อย่างเดียวเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ มันก็ต้องมีในเรื่องของเนื่องจากกระบวนการ ion implantation มันต้องทำงานร่วมกับ annealing เนื่องจากว่าไอออนวิ่งเข้าไปในชิ้นงานแล้วมันจะไป trap อยู่ที่ใดที่หนึ่ง แต่พอเราใช้ annealing ด้วยเนี่ยมันก็จะมีการกระจายของไอออนเข้าไป ตาม เข้าไปในเนื้อ วัสดุได้ทั่วถึงนะครับ เราก็พัฒนาในส่วนของ thermal annealing กับทำ oxygen plasma annealing ด้วยนะก็จะเป็นสองส่วนที่เกี่ยวข้อง ในอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นว่าพอเราได้ตัวอย่างมาปุ๊บเราก็ต้องมาทำ ในเรื่องของฐานข้อมูลของพลอยแต่ละชนิดเราก็ในห้องแลบเราก็จะมีพวกเครื่องมือวิเคราะห์ ตั้งแต่เครื่องมือวิเคราะห์พื้นฐานดูชนิดของพลอยดูสีดูการ เจือปนของธาตุให้สีต่างๆ แล้วก็จะมีเครื่องมือขั้นสูง ตั้งแต่มีเครื่องรามานมี เครื่อง UV มีเครื่อง UV สำหรับการดูการดูดวิเคราะห์การดูดกลืน มีเครื่อง EDXRF สำหรับการวิเคราะห์ องค์ประกอบทางเคมีนะแล้วก็จะมี FTIR ดูหมู่ฟังก์ชัน สุดท้ายที่จำเป็นต้องใช้จริงๆ ก็คือมีเครื่อง Optical Microscope นะครับ FTIR Microscope เพื่อดูในเรื่องของ <coughs> แต่ละแต่ชิ้นงานในส่วนย่อยแต่ละส่วนนะครับ แล้วก็ของทาง ion beam ก็จะมีในส่วนของ PIXI ที่ใช้วิเคราะห์ Chemical Analysis ด้วยนะ ก็ทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกบันทึกไว้ก่อนที่จะทำการทดลองอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วก็เราก็จะมีเครื่อง Varian Ion Implanter ซึ่ง ติดตั้งอยู่ที่ภาควิชาฟิสิกส์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ เราก็นำมาใช้วิธีการใช้งานก็คือเนื่องจากมันต้องตั้ง เนื่องจากลายของ beam มันจะอยู่ในแนวนอน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับ ตัวอย่างพลอยเนี่ยเอามาติดที่ holder แล้วก็ เอามาใส่เข้าไปใน target holder กระบวนการนี้ก็จะพบว่าข้อเสียก็คือมันจะมีในเรื่องของตัวที่กาวที่ติดเนี่ยเคลือบ evaporate เข้ามาเคลือบที่ผิวด้วย ก็ต้องใช้การ clean หลังจากนั้นค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในตัวเครื่องนะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตาก็ประมาณนี้นะฮะ จริงๆเดิมทีก็เป็นเครื่องที่ใช้ในอุตสาหกรรม CMOS เก่านะครับ ก็ มี ประวัติความเป็นมาค่อนข้างนานทีเดียวนะครับ เครื่องนี้แล้ว หลังจากนั้นเราก็มีเครื่องที่คุณเจนัทพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ว่าใช้ในการยิงข้าวนะครับ แล้วก็มันก็มีส่วนที่เราก็มาใช้แชร์กันว่า เราก็ทำพลอยไปด้วยนะ ก็เอาพลอยใส่เข้าไปแล้ว <coughs> ก็ยิงลงมา ข้อดีของเครื่องนี้คือมันมี ion source อยู่ข้างบน แล้วก็ยิงไอออนลงมาข้างล่างเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาตัวอย่างเข้าไปใส่เนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้อง hold อะไรก็วางไว้ที่ holder เลยธรรมดาเลย ก็สามารถยิงเข้าไปได้ แต่ชาร์จมันค่อนข้างสูงนะครับมันพอยิงแล้วเนี่ย อย่างผมปรึกษากับทางอาจารย์ประยูรปรากฏว่ามันสามารถพลิกตัวเองได้ด้วยนะ เพราะว่าเนื่องจากมันพลอยนี่มันมีการนำไฟฟ้าที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดการเหนี่ยวนำเนี่ย เวลาที่ชาร์จก็มันชาร์จเข้ามา <coughs> ชาร์จเข้ามาสะสมอยู่ที่ผิวนะมันก็จะเกิดการผลักกันเพราะฉะนั้น ทำให้พลอยเนี่ยมันเหมือนกับพลิกไปพลิกมาได้เองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็คือเป็นความ Amazing ของมันนะพอเราไม่ได้จับตรงนี้นะครับไม่ได้โฮนเข้าไปก็เหมือนกับเราแบบคั่วพลอยอะไรอย่างนี้เลยด้วยซ้ำ ประมาณนั้นนะฮะ ครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่จะใส่เข้าไปนะเป็นพลอยอันนี้เมื่อกี้เป็นพลอยน้ำเงินนี่ก็เป็นพลอยแดงนะ แล้วก็อันนี้คือตัวอย่างที่ทำก็เห็นว่าตอนช่วงแรกที่เราเห็นก็คือว่ามันพอเรายิงไอออนแล้วเนี่ยพลอยมันเหมือนกับมีความใสขึ้นเห็นว่ามันเหมือนกับตัวที่ดำๆทั้งหลายมันก็ค่อยๆหายไปนะอันนี้ก็คือเนี่ยครับก็คือเห็นว่ามันใสขึ้นเลยนะว่าหลังจากยิงไอออนนะ แล้ว พอเป็นในส่วนของพลอยจากกิลด้าซึ่งมีสีขาวเนี่ยมันก็พอมาใส่ขึ้นแล้วเมื่อมาเจียปุ๊บมันก็หน้าตาคล้ายๆกับเพชรเนี่ยครับก็ทำขึ้นมาได้เนี่ยจากโดยใช้ไอออนอันนี้ก็คือเป็นพลอยชนิดอื่นๆก็เห็นว่าสีของมันก็เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดนะครับ อย่างภาพล่างสุดก็คือทับทิมที่เป็นหน้าก่อนกับหลังนะสีจะไม่เหมือนกันเลยนะสีจะมีความเข้มข้นมากขึ้น อันนี้เป็นชิ้นเดียวกันแล้วมาตัดแบ่งครึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันก็คือถ้าเป็นการใช้ ผมลืมพูดสาระสำคัญไปนิดนึงก็คือไอออนที่เราใช้เนี่ยก็เป็นเฉพาะไอออนของออกซิเจนหรือไนโตรเจนเพื่อให้มันเกิดการเหนี่ยวนำให้เกิดการเหนี่ยวนำของ ionic state ของธาตุให้สีเท่านั้นนะครับไม่ได้มีการยิงพวกโลหะที่ให้สีโดยตรงนะครับอย่างถ้าเป็นออกซิเจนก็ทำให้พลอยสีแดงมากขึ้นครับถ้าเป็นไนโตรเจนก็ทำให้สามารถกำจัดสีเหลือบสีเขียวได้เนี่ยเป็นสีอันนี้ครับอันนี้ก็คือเป็นความ Amazing ว่า เราสามารถทำให้มันเป็นสีจาก อันนี้ก็คือเราต้องการยิงเลยดูว่ามันยิงกันเยอะๆเลยดูว่ามันจะเป็นสียังไงครับจากชมพูมันก็ทำให้เป็นสีม่วงมอชอได้นะ แล้วก็ เห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงที่ผิวไหมอะไรเงี้ยแต่ หลังจากที่เราวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันก็พบว่ามันเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นก้อนเพราะเราไปตัด cross section ดูมันก็เห็นข้างในมันก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะ อันนี้ก็คือภาพนี้ก็คือแสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทางสีแต่เห็นว่า inclusion ใหญ่ๆเนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลงนะ หน้าตามันยังเหมือนเดิมแต่พอไปดู ข้างในจริงๆมันจะเห็นว่า inclusion เล็กๆเนี่ยมันเกิดหายไปด้วยนะหลังจากยิงไอออนเพราะฉะนั้นส่วนนี้นี่แหละที่มันน่าจะทำให้พลอยมันใสขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างอย่าง ถ้าเป็นพวก green tourmaline เนี่ยเราก็พบว่ามันความผิวมันมีความแข็งมากขึ้นนะครับก็ทำให้มันความแข็งมันเข้าใกล้กับทัวมาลีนข้อเสียก็คือว่ามันผิวมันมีความอ่อนเพราะฉะนั้น มันถูกขูดขีดได้ง่ายนะมันก็เลยต้อง ต้องทำให้มันแข็งขึ้นก็เลยเราใช้ไอออนเนี่ยสามารถให้มันแข็งขึ้นได้นะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของพลอย rubellite ทัวมาลีนนะฮะจะเห็นว่าด้านซ้ายคือภาพที่ยังไม่ได้ยิงด้านขวาก็คือยิงไอออนแล้วทำพลาสมาจะเห็นว่าหลังจากอันที่มันทึบแสงเลยเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นสีชมพูได้นะจริงๆสีมันมีอยู่แล้วแต่ว่า มันความทึบของมันมากเกินไปมันก็เลยไม่มองไม่เห็นสีพอเราทำอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ย ตลาดตาโตเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าพลอยประเภททึบๆอย่างนี้มันมีเยอะมากอย่างถ้าไปดูที่จังหวัดแถวบางจังหวัดอย่างแพร่อย่างเงี้ยภูเขาทั้งลูกเนี่ยมีพลอยเต็มไปหมดแต่มันเป็นพลอยที่ทึบ ไม่สามารถมาทำเป็นเครื่องประดับได้เขาก็เลยไม่ได้มีการขุดนะ อันนี้ก็คือเป็นอันที่เราทดลองกับท่านอาจารย์ประยูรก็จะพบว่าตัวโครเมียมเนี่ยมันไม่เปลี่ยนนะ ionic state ของมันไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราทำอะไรกับสีน้ำเงินสีแดงไม่ได้นะแต่ตัวที่เปลี่ยนก็คือเหล็กกับไทเทเนียมเพราะฉะนั้นท่านในกรณีที่สมมติว่าพลอยมันมีสี ออกม่วงอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันหมายถึงมันมีสีน้ำเงินปนเราสามารถเปลี่ยนจากน้ำเงินให้มันเป็นสีเหลืองได้โดยการเปลี่ยน Fe 2บวกมาเป็น Fe 3บวก แล้วก็คู่ธาตุของมันก็คือไทเทเนียม3กับไทเทเนียม2นะครับมันก็จะสามารถปรับเข้ามาให้เป็นสีได้อันนี้ก็เห็นว่าก่อนหลังเนี่ย มันมีการ valence มันมีการแสดงเห็นว่า FeK8 เนี่ยมันปรับได้หลังจากยิงไอออนนะ มันก็สอดคล้องกับทฤษฎีที่เราพูดถึงว่าการที่เราสามารถทำให้สีรองเนี่ยสามารถลดสีรองลงได้ให้เหลือแต่สีหลักเช่นแกม น้ำเงินแกมเขียวเนี่ยเราลดเขียวออกให้มันเป็นสีน้ำเงินได้หรือแดงแกมม่วงแดงแกงน้ำตาลเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นแดงสดได้นะโดยใช้เทคนิคนี้นะครับ ซึ่งหลังจากการทำงานวิจัยมาสักระยะหนึ่งเราก็พบว่า ใน 97% เนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถใช้เทคนิคไอออนเนี่ย เข้าไปได้ทั้งหมดนะครับมันก็จะมีอยู่ที่ประมาณอีกสักประมาณ 10% เท่านั้นแหละ ที่สามารถใช้ไอออนได้เทคนิคอื่นๆก็ต้องให้เขาทำต่อไปนะครับเพราะเรายังหา กระบวนการไม่ได้นะเช่นการเผา ทั้งหลายนะครับก็อันนี้คือหน้าตาของตัวอย่างก็ยังมีการเติมเบริเลียมมีการเติมแก้วตะกั่วอะไรต่างๆครับอย่างของเราก็จะพบว่าเราก็จะสามารถทำ ในจำกัดตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของที่มันมีเหลือบอย่างที่ผมพูดถึงนะครับแล้วมาปรับให้มันมีสี สม่ำเสมอขึ้นเนี่ยครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ไอออนเราสามารถทำได้แต่ว่า ถ้าทำตรงนี้ได้ก็คือสามารถนำตัวอย่างที่เขาเก็บไว้ในโกดัง เนี่ยครับมาทำได้อย่างบริษัท จิวเวลรี่ที่เราดังๆที่เราไปดูเขาเก็บ ตัวอย่างพลอยไว้หลายโกดังเลยนะโกดังนี้ก็คือประมาณนี้โกดังนี้ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดสามารถเจรจาร่วมมือกันได้ก็น่าจะเอา ตรงนั้นมาทำต่อได้นะ หลังจากอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับหลังจากที่มีการ พัฒนาในเรื่องของตัวพลอยแล้วเราก็ต้องพัฒนาเรื่องของการนำพลอยมาประดับ ด้วยเราก็ใช้เทคนิคเรียกว่า stain in place casting ขึ้นมานะครับเพื่อประหยัดเวลาในการผลิตก็คือมันเป็นการฝังพร้อมหล่อเลยนะครับแต่กระบวนการนี้มันจะเกี่ยวข้องอุณหภูมิที่ประมาณ700องศานะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีกระบวนการทรีตแบบพิเศษนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราทำนะครับกับทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะฮะก็คือเขาก็จะมีการออกแบบ ขึ้นมาแล้วก็มีการขึ้นรูปในเรื่องในลักษณะของคอมพิวเตอร์3มิตินะครับก็ดูว่าหน้าตาของมันควรจะเป็นยังไงแล้วก็ หลังจากนั้นก็มาขึ้นรูปโดยแล้วก็เอามาประดับ ด้วยพลอยนะครับเพื่อให้ตลาดเห็นว่า มันพลอยเนี้ยหลังจากทรีตด้วยไอออนแล้วเนี่ยมันไม่เปลี่ยนละสีมันไม่เปลี่ยนแล้ว แล้วก็เอามา ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างชิ้นงานนะครับที่ทำ ขึ้นมาอันนี้ก็คือเป็นเครื่องประดับก็ประดับด้วยอย่างตัวด้านขวาก็ประดับด้วยพลอยไทยเรานี่นะครับแหล่งจากเมืองไทยเนี่ยทั้งหมด5แหล่งก็คือจันทบุรีกาญจนบุรีแพร่ ตราดพวกนี้นะครับแล้วก็เอามาขึ้นรูปเอามาปรับปรุงคุณภาพด้วยไอออนเดี๋ยวเราก็ไปประดับ อย่างเคสอย่างนี้จะเห็นว่า สิ่งที่เขาต้องการก็คือในแต่ละจุดเนี่ยต้องมีสีเดียวกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับสีต้องเข้มข้นเท่ากันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็คือไอออนเราก็สามารถนำมาใช้ตรงนี้ได้นะเสร็จแล้วอย่างงานนี้ก็คือนำไปประกวดที่เจนีวาก็เราก็ได้รางวัล Golden มานะครับเป็นรางวัล เหรียญทองเกียรติยศมานะครับอันนี้ผมขออนุญาตแนะนำนิดเดียวนะครับว่า ทิศทางต่อไปจะเป็นยังไงนะครับก็คือทิศทางต่อไปก็คือมันจะมีศูนย์ขึ้นมาศูนย์หนึ่งเรียกว่าโครงการศูนย์เพิ่มคุณภาพพลอยด้วยเทคโนโลยีไอออนพลังงานสูง ในศูนย์นี้ก็จะมี เครื่องวิเคราะห์ทั้งเครื่องวิเคราะห์ทั้งหมด แล้วก็จะทำในเรื่องของการทำ certificate ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาผู้ประกอบการต้องการจะทำใบ cer เนี่ยก็สามารถเดินทางมาที่ศูนย์นี้ได้เลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ยังมีเครื่องไอออนที่ ช่วยในการปรับปรุงคุณภาพเนี่ยก็จะมีเครื่องที่ทำขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็มีทั้ง ตัวเครื่องใหม่ที่กำลังทำก็คือเป็นเครื่องที่มีพลังงานสูงอยู่ที่ประมาณ 300-500 kV นะ kV ก็มีความสูงเท่ากับตึก2ชั้นเหมือนกับที่ประกาศประดับเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ พูดถึงไปแล้วนะอันนี้จริงๆ เราได้รับทุนสนับสนุนจากหลายแหล่งมากเลยส่วนใหญ่ก็จะมาจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ แล้วก็สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หลังจากนั้นก็จะมี ในเรื่องของสกสว มีบพคในส่วนของ infrastructure มีบพทในส่วนของการลงพื้นที่ มีของทาง n e c t e c h มีวว ซึ่งให้ในเรื่องของเครื่องมือด้วยนะครับ แล้วก็สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์นะครับ ที่เป็น partner กับเราในตอนนี้ที่ทำตัวเครื่องใหม่นี้นะฮะ แล้วมีสถาบันแสงซินโครตรอนที่ร่วมกันศึกษาในเรื่องของ ฟิสิกส์ที่เกิดขึ้น หลังแล้วเราก็จะมีของ JT ที่เป็นพี่เลี้ยงในส่วนของการทำใบ cert แล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณทางศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านฟิสิกส์ที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่ต้นนะครับ ขอบคุณมากครับ